ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมจะพามาชมรถสวยๆ ก่อนส่งมอบพรุ่งนี้เช้าอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็น Fortuner 2.4 Leagender นะครับผมตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อเนาะแล้วก็จะเป็นสีขาวมุกหลังคาดำแบบนี้มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับผม ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,663,000 บาทนะครับผม แต่ว่านะครับถ้าใครต้องการแบบแต่งจัดเต็มแบบคันนี้นะครับผมเรามีโปรโมชั่นนะครับ ดาวอยู่ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ 1,693,000 บาทนะครับผมเป็นราคาที่พร้อมชุดแต่งนะครับอัปเกรดรอบคันหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวส่วนโปรโมชั่นต่างๆเดี๋ยวผมใส่ไว้ในแบบข้างบนข้างๆคลิปอีกทีหนึ่งเนาะว่าเรทดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่บ้างนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มที่คันนี้เลยนะครับว่าคันนี้มีการแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับผม นี่อย่างแรกก็เป็นชุดแต่ง ด้านหน้าที่เป็นสไตล์ GR Sport เนาะมีเปลี่ยนเป็นกรอบไฟตัดหมอกนะครับผม มีช่องลมด้านหน้าเนาะพร้อมกับโลโก้ GR นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นฝากระโปรงคาร์บอน มอนฟ้าแบบนี้เลยนะครับผมนี่ลายสวยๆฉ่ำๆแบบนี้เลย นะ การดีไซน์เขาก็เรียกว่าสวยดุดันอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า ก็เห็นกันมาเยอะแล้วแต่ว่าร้านนี้เราเรียกว่าจัดแต่งออกจากโชว์รูมครบๆเลยนะครับผมตัวนี้นี่ ไฟหน้าก้างปลามีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวโลโก้แก้วระบบ Safety Sense เนี่ยกล้องรอบคันเนี่ยมีมาให้ครบๆเลยนะครับจากโรงงานสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ไฟเลี้ยวแบบวิ่งด้านหน้าด้านหลังก็เรียกว่ามีมาให้อยู่แล้วนะครับ นี่ส่วนที่แต่งเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่เลยครับเป็นล้อแม็ก เป็นล้อขอบ 18 นิ้วนะครับผมเป็นลาย T37 ก้านยกนะครับ อันนี้เป็นงานของ SPP นะครับผม แต่คันนี้นะครับพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับเอาไปทำสีใหม่ครับเป็นเรียกว่าเป็นสีเทียบแท้นะครับ จากทางร้านนะครับ AP Red Corner นะครับผมเรียกว่าเป็นร้านดังอยู่แล้วนะครับ นี่อันนี้ลูกค้าเลือกสเปคเองเนาะก็อยากได้สีไปให้มัน ตามความชอบลูกค้านะครับเราก็จัดให้ลูกค้าได้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนยางเนี่ยก็เป็นยาง Toyo ST3 นะครับผม เป็นยางที่ว่ารถ SUV เนี่ยใส่กันเยอะอยู่แล้วเนาะ ก็มีชื่อเสียงครับ เรียกว่าเป็นตัวจบของสาย SUV เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยโหลดด้วยนะครับผมเป็นโหลด 1.5 นิ้วนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยโหลด 2 นิ้วนะครับก็ออกมาเนี่ยทรงออกมา สวยๆแบบนี้เลย นี่ คันนี้ก็มีการเปลี่ยนโช้คเป็นของ Profender ด้วยนะครับผม ด้านหน้าเนี่ยเป็นQueen Series นะครับด้านหลังเป็น Piggyback นะครับตัวนี้ เดี๋ยวพามาชมโช้คนะครับโช้คเนี่ยเราก็ใส่เป็นตัวเรียกว่าตัวจบให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับ นี่ โฟกัสไหม สักครู่นะครับ นี่ครับผม ก็เป็นตัว sub tank ด้วยนะครับตัวนี้ เรียกว่าสเปคนี่ลูกค้าใส่กันเยอะมากเลยนะครับ ใส่ SUV เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้จบอย่างแน่นอนนะครับ ปรับระดับได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ ส่วนด้านหลังเขานะครับคันนี้ก็มีการเปลี่ยนเป็น diffuser นะครับผมที่เป็นสไตล์ GR Sport แบบนี้เลย นี่ มี diffuser แล้วก็มีตัวโลโก้ GR นะครับที่เราเพิ่มเติมมาด้วยนะครับผมตัวนี้ ไฟเลี้ยวแบบวิ่งด้านหน้าด้านหลังมีมาให้ครบนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้ามีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนี่ประมาณนี้นะครับ จัดเต็มครับตัวนี้ ถาดท้ายวางของครับมีมาให้ครบนะครับผมตัวนี้นะครับฟังก์ชันเรียกว่าของแถมพื้นฐานจากโรงงานเนี่ยจาก บริษัทเนี่ยเรามีให้ครบอยู่แล้วนะมีประกันภัยชั้นหนึ่งครับมีฟิล์ม Hi-Kool เซรามิก นะครับมีกันสาดมีกรอบรองกันรอยนะครับเรามีให้ครบอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้เราไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะ นี่มี scuff plate นะครับ มีมาให้ครบนะครับผมตัวนี้ ส่วนภายในรุ่นนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำแดงแบบนี้เลยนะครับ สวยงาม เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบหนังเนาะมีการเดินด้ายสีแดงด้วยนะครับแล้วก็ การควบคุมต่างๆก็มีมาให้ครบนะครับควบคุมตรงหน้าจอนะเครื่องเสียงนะครับหน้าจอเรือนไมล์แล้วก็มีระบบ cruise control แล้วก็เป็นตัว paddle shift ด้านหลังมีมาให้แบบนี้ด้วยนะครับผมตัวนี้ถือว่า ออปชันเนี่ยจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ หน้าจอนะครับขนาดใหญ่เนาะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth นะครับแล้วก็สามารถดูกล้องมองรอบคันได้แบบนี้ด้วยนะครับผมตัวนี้เห็นไหมนี่ ว่าเรามีฟังก์ชันกล้องมองรอบคันเนาะสามารถดูผ่านหน้าจอตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นแอร์ออโต้แยกสองฝั่งอิสระซ้ายขวาเนาะนี่ ที่ชาร์จไร้สายก็มีมาให้ด้วยนะครับ การดีไซน์ก็จะเป็นไม้นะครับแล้วก็เคลือบด้วยแลกเกอร์ เงาๆแบบนี้เลยนะทำให้รถ ดูมีความหรูมากขึ้นนะครับผมตัวนี้ โหมดการขับขี่ Eco Power ก็มีมาให้ครบนะครับผมตัวนี้ ด้านบนก็จะได้เป็นกระจกตัดแสงออโต้นะครับแล้วก็จะมีไฟเป็น LED แสงสีขาวครับหลังคาก็ทรงสปอร์ตเพดานแบบนี้ หลังคาเพดานทรงสปอร์ตสีดำแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ โอเคครับ สำหรับตัว Leagender เนาะก็จะมีให้เลือกอยู่ 4 รุ่นย่อยนะครับผมก็จะมีทั้งตัว 2.4 ขับ2นะครับตัว 2.4 ขับ 4 มี 2.8 ขับ 2 แล้วก็ 2.8 ขับ 4 นะครับผม ลูกค้า อยากได้โจทย์การใช้งานประมาณไหนก็สามารถทักมาสอบถามผมได้นะครับ โอเคครับส่วนคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลง โปรโมชั่นไว้ข้างๆคลิปอีกทีนึงเนาะถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามผมได้นะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ